สวัสดีครับมาดูรอบรองชนะเลิศครับด้านหน้าเฟรมก็จะเป็น เจ้ากันและก็เจ้าบิวซัมติงนะครับเจอกับ เชนพัทครับของทีมงานเสี่ยชาติบ้านเปรมนะฮะ ใครชนะเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับคู่นี้ฮะ มาดูเกมเสิร์ฟครับเจ้าบิวซัมติงครับ ตรงนี้เสิร์ฟออกนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าบิวซัมติงครับพี่เชนยังเปิดได้ครับจันพัดยกเองลูกนี้แก้ไขเรียบร้อยดีฮะ แต้มสองเท่าครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับโอ้โหครับบิวซัมติงเปิดได้ครับยกจ่ายให้เจ้ากัน ลูกนี้เขียวออกนะฮะ แต้มตัวนี้ครับสามสองครับรอบสี่ทีมสุดท้ายครับ ก็คือมีถ้วยแล้วครับ โอ้โหครับลูกนี้ครับเสิร์ฟดีมากครับ สวัสดีเจ้ามอนครับเดี๋ยววันที่เก้าเจอกันนะครับ เสนานะฮะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แต้มสี่ต่อสองครับมาดูเกมเสิร์ฟเชนอยุธยาครับเสิร์ฟตัดย้อนมาบิวซัมติงเปิด ยกจ่ายให้เจ้ากันอ่ะครับติดเกี่ยวหัวครับยกมาจันพัดตีหัวคืนครับลูกนี้ฮะเอาละครับ นี่ครับ ใครชนะเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับใน สองสองครับเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีมีบล็อกนะฮะ แต้มห้าต่อสองครับ รอบสี่นี้ก็จะใช้กติกาสิบห้าแต้มนะครับ เจ้ากันเขียวดีมากครับ แต้มสามต่อห้าครับ ไปแล้วครับหลังเท้าครับตัดยังเปิดได้ครับ เชนยกให้จานพัด ลูกนี้แก้ไขไม่ดีครับ แต้มสี่ต่อห้าครับ เจ้าบิวซัมติงเสิร์ฟไปตัดเรียบร้อยดีครับโอ้โหเสิร์ฟดีมากครับ แต้มห้าต่อห้าครับมาดูเกมเสิร์ฟครับซัมติงครับเสิร์ฟไปแล้วครับลูกนี้วัดเลยฮะ ลูกนี้เสิร์ฟออกนะครับ แต้มหกต่อห้าครับ เสิร์ฟมาเจ้าบิวเปิด ยกจ่ายให้เจ้ากันลังสิตโอ้โหครับโดนเกี่ยวอยู่นะครับโอเคขอบคุณมากครับ โอ้โหครับเจ้าบิวเตะเองนะครับลูกนี้ฮะของแท้ครับ แต้มหกต่อหกครับ ไปแล้วครับยังเปิดได้ครับพี่เชนครับยกจ่ายหาอาจารย์พัฒน์ เตะฉีกซ้ายทันทีฮะ แต้มเจ็ดต่อหกครับ เปิดมาซ้ายสุดเจ้ากันเปิดได้ครับโอ้โหยัง โอ้โหลูกนี้เตะดีครับ แต้มเจ็ดต่อเจ็ดครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับบิวซัมติงฮะ ไปแล้วครับ ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ แต้มแปดต่อเจ็ดครับ เสิร์ฟมาเจ้าบิวเปิด โอ้โหพื้นดีมากเลย
นี่ ไปไหนมาพี่
กินข้าวกินข้าวไม่ไหว
ยังไม่ได้กินเหมือนกัน
เหรอ
มัวถ่ายคลิป
พี่ไปมันของมันไม่มีขายไม่มีหาอะไรขายหมดแล้ว
ใช่มันปิดกันหมดแล้ว ยิ่งฝนตกด้วยฝนตกด้วยมันเลย
พรุ่งนี้คนเยอะ วันนี้ไม่เท่าไหร่ โอ้วันนี้พรุ่งนี้เวทีใกล้นี่ดิ
แต่ถ้ามันมีแบบ
เอาแล้ววันอาทิตย์ไปไหมเนี่ยวันที่ที่เสนาไม่มีบล็อกอ่ะ
ที่ไหน วันอาทิตย์นี้เหรอ
ใช่
น่าจะมี เห็นเขาคุยกันอยู่แบบเหมือนจะเตะวันเว้นวันมั้งครับ
อ๋ เตะวันเว้นวันเหรอ
น่าน่าจะไป
<laughs> แต้มเก้าต่อแปดครับ เชนเสิร์ฟมาครับเจ้าบิวเปิดเข่ายกจ่ายให้เจ้ากันลังสิตแตะยอนฮะ เก้าเท่าครับ สิบต่อเก้าครับ เจ้าบิวเปิดครับยกมาเจ้ากันแต่ยอดครับ เป็นแต้มทันทีครับ สิบเท่าครับ เสิร์ฟไปจันพัดเปิดเล่นเองครับ แต้มสิบต่อสิบครับ หนุ่ยเสิร์ฟมาซ้ายสุดออกนะครับ สิบเอ็ดเท่าครับ โอ้โหครับเสิร์ฟลูกนี้หัวเน็ตเลยครับ เสิร์ฟดีมากครับเจ้าบิวครับ สิบสองต่อสิบเอ็ดครับ โอ้โหเสิร์ฟตัดยังเปิดได้ครับพี่เชนครับแกไขหัวครับโดนเกี่ยวอยู่ครับโอ้โหสุดยอดฮะ เจ้าบิวว่าไหวแล้วจานพัดยังไวกว่าโอ้โหไหวพริบดีมากครับ สิบสองเท่าครับ เจ้าการเปิดลากเองนะครับ สิบสามสิบสอง ตามอยู่แต้มเลย แต่ก่อน การไม่อายุเท่าไหร่
เด็กไหม
สดมากเลย
สดเหรอ แกโรยโรยเยอะแล้ว
เหรอ แสดงว่าแต่ก่อนเป็นคนทำได้
แล้วก็ ตัวเตะเยอะเด็กในสังกัดเลย ในแก๊ง
อ๋อเลยผ่านตัวมา
ใช่ครับก็เลยมาคุมให้น้องๆ
ป๊าดถึงว่าแล้ว
ไม่ตอนแรกผมก็อยู่สวนกุหลาบนี่แหละแล้วก็ไม่รู้ว่าจากพี่กันเตะเดินมาแล้ว
พี่การก็เลยมา
ใช่ครับก็เลยมาอยู่กับพี่กันยาวเลย
เยี่ยมเยี่ยม
เด็ก
ดูแลวแกจะรักรักเด็กมากนะผมเคยแนะนำโคตรใจ
ใจใจมากเลยแกคนใต้
โอ้ใจ
ใต้
ดูแลวใจใหญ่
ก็ เด็กสวน ผมเนี่ยรุ่นสุดท้ายแล้วที่อยู่กับแก
อ๋อ เหรอ
มี รุ่น สองรุ่นก่อนก่อนหน้าผม เด็กสวนนะที่ออกมาที่โดนแบบโค้ชโค้ชไล่แล้วออกมาอยู่กับแก ก็มีพี่นุนุแล้วก็อาร์มอาร์มสุรเดช
เออ เอออาร์มซูเปอร์เฮนพี่เห็น
พี่รู้จักพี่นุไหม
เออรู้แต่มันไปอยู่ไหนแล้วตอนนี้
ตอนนี้อยู่ขอนแก่นครับกลับมาเดี๋ยววันที่สิบเจ็ดนี้ขึ้นมาหาเล่น
โอ้โหยังสดเหมือนเดิม
ยืนกับบอลน้อยอะพี่
โอ้ว่ะยังสดเหมือนเดิมเลยพี่เคยจำได้แล้วนึกออกแล้ว
ที่ ที่บอลน้อยเดินหนีเลยอะที่เปิดแล้วลากเล่นอะ
เออ โอ้โหแม่งตัวนั้นก็สดจัดเลย
แกดังอยู่นะพี่นุ
แต่ก่อนแต่ก่อนเก่งมากแต่ก่อนเห็นเดินสายบ่อยเลย
พี่นุ
เออ
ใช่ก็เดินกับพี่กันเนี่ย กินหมดเลย พี่มิ้งตกรอบแล้ว
โอ้โหเสิร์ฟอย่างระเบิดหามาชมกันต่อในเซตที่สองครับ เซตแรกเป็นของทีมงานเสียชาติบ้านเปรมนะฮะ หนึ่งต่อศูนย์ครับ จะบิวเปิดเขาครับยกจ่ายมาเจ้ากัน ต้องเตะแล้วครับ
นานๆทีจะเตะให้เห็น
เออไม่เห็นเตะเลย แต่เป็นคนที่ยกตะกร้อ แบบ เป็นเอกลักษณ์มากเลยมีคนเดียวเลย
ก็เลยเตะที่ไอ้มองเทพเตือนใจงานล่าสุดครับ ข้างสนามก็ถาม อยากอยากเล่นไหมเนี่ย ดูไม่ตั้งใจเลย
เออมีแต่คนว่า
ถ้าเป็นงี้เหรอ
แค่จะทา
ชิวจัด
<laughs> ชอมิงการช่าง แพ้อาจารย์พัดไปนะครับรอบเมื่อกี้นะฮะ
มันเก่งแต่กับผม มันเก่งแต่กับเพื่อนที่เนี่ย
ครับเสิร์ฟตัดยอดไปแล้วตรงนี้ครับเจ้าบิวซัมติงเปิดครับยกมาเจ้ากัน ติดเกี่ยวอยู่ครับ เอาแล้วฮะ <laughs> ชอมิงเชียร์อยู่ครับเมื่อกี้แพ้รอบแปดนะครับชอมิง
หมานูนมาไหมหมานูนอ่ะ
<laughs> ปานูจะไม่มามาร์คมาร์คมา
หมานูนมาไหมหมานูนอ่ะ
มาร์คมา
อ๋อไอ้มาร์กเหรอเนี่ย
ใช่
ไอ้ทอทอทอที่หมายมาร์กเหรอ
<laughs> มาดูเกมเสิร์ฟครับเจ้าบิวซัมติงฮะ เสิร์ฟมาซ้ายสุดอาจารย์พัดเปิดได้ครับยก อ่าครับ <laughs> คู่กันยังไงครับโอ้โหครับไม่รู้ทางกันครับโอ้โห แต้มสี่ต่อสองครับมาดูเกมเสิร์ฟเชนอยุธยาครับเสิร์ฟมาตรงกลางครับซัมติงยังเปิดได้ครับยกจ่ายมาเจ้ากัน ไปว่วมครับ แต้มห้าต่อสองครับ เอาละครับเจ้ากันเป็นเปลี่ยนตัวแล้วครับเป็นตัวเสิร์ฟแล้วฮะ แล้วก็ไปให้เจ้าบิวซัมติงเป็นตัวเตะแน่นอนฮะ แต้มสามต่อห้าครับ อาทัดเปิดครับยกจ่ายให้เชนยุทธยา ไปหายครับ โอ้โหสับล่วงเลยครับ แต้มหกต่อสามครับ เสิร์ฟมาซ้ายสุดเจ้าบิวเปิด เจ้าการยกให้เจ้าบิวซัมติงเตะเต็มบล็อกอาจารย์พัดครับโอ้โหบล็อกดีมากฮะ แต้มเจ็ดต่อสามครับ เสิร์ฟซ้ายสุดเจ้าบิวยังเปิดได้ครับ ยกมา
แต่ความเหี้ยไม่เหมือนกัน
แต้มแปดต่อสามครับ ยังเปิดได้ครับเจ้ากันครับยกซ้ายเข้ามาเจ้าบิวเตะท่วมเลยฮะตรงนี้ บล็อกกำแพงเมืองจีนบล็อกหนาจริงๆครับจันพัฒน์ครับ แต้มสี่ต่อแปดครับ แต้มตอนนี้ครับเก้าต่อสี่ครับ ชนะเข้าชิงครับใช่ครับผม แต้มห้าต่อเก้าครับเสิร์ฟตัดยอดมาครับจันทัดเปิดยกมาอย่างนี้ ล้นไปเจ้าบิวแก้ไขดีมากครับ แต้มหกต่อเก้าครับ เจ้ากันเสิร์ฟมายังเปิดได้ครับจันพัฒน์ยกกายอย่างนี้ครับ นี่ครับโอ้โหลากเตะเองครับจันพัฒน์ครับ แต้มสิบต่อหกครับ ถ้าชนะเซตนี้เข้าเข้าชิงเลยนะครับ เจ้าบิวลากเองครับ โอ้ แต้มเจ็ดต่อสิบนะครับเสิร์ฟมาตัดยอดมาจันพัฒน์เปิด ยกจ่ายให้ ไม่มีบล็อกก็โดนลงโทษครับบอกเลยฮะ สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ ลูกนี้เสิร์ฟออกนะครับ แปดต่อสิบเอ็ดครับโอ้โหเสิร์ฟแรงจริงครับจานพัฒน์ยังยกได้ครับ โอ้โหเจ้ากันยกมาอย่างนี้เจ้าบิวซัมติงเตะแก้ไขดีครับ เก้าต่อสิบเอ็ดครับตามมาแล้วนะ โอ้โหจานพัดเปิดได้ครับ ยกมา ลูกนี้ออกนะครับ มาครับสิบ สิบเอ็ดแล้วนะครับขยับเข้ามาไกลแล้วนะ สิบต่อสิบเอ็ดครับ ครับ สิบเอ็ดเท่าแล้วนะฮะ สิบเอ็ดเท่าครับ เสิร์ฟตัดหยอดมาจันพัดเปิดลากเองนะครับ สิบสองต่อสิบเอ็ดครับ เสิร์ฟไป เข้าช่องกลางครับเจ้าบิวลากเองนะครับจังหวะนี้ครับ มาครับเชน สิบสามสิบเอ็ดครับ เสิร์ฟซ้ายสุดเจ้าบิวเปิดได้ครับกับการยกมาอย่างนี้ แต่ดีครับเจ้าบิวฮะ สิบสองต่อสิบสามครับ เจ้ากันเสิร์ฟเรียบร้อยดีครับเป็น ต้องเตะมีคู่เตะอีกคู่นะครับเป็นทีมงานของ บุญทรงโภชนาครับเจอกับทีมงานอยุธยาครับ อ่าครับเกมเป็นที่เรียบร้อยครับเป็น จานพัฒน์พี่เชนครับเข้าชิงนะครับเดี๋ยวรออีกคู่นะครับรอบสี่ทีมนะครับจะเตะต่อเลยนะครับเดี๋ยวเราลงไลฟ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่นะครับขอบคุณครับ